3 4นิทานเรื่องครูลำไย เราใครนักขันหนักหนา ลำไยนั้นสอนศิษย์มา เวลาร่วม 15 ปี ลำไยรีบเข้าห้องเรียน ลูกศิษย์ปรับเปลี่ยนวิธี ลูกศิษย์บ้างหลับบ้างหนี ไม่มีทีท่าอยากเรียน
ทำไงฉันทำยังไง ลำไยสุดแสนปวดหัวโอ๊ยปวดเศียร
ฉันก็แวะเยี่ยมเยียน แลกเปลี่ยนนิเทศการสอน
วิเคราะห์ผู้เรียนหรือยัง รับฟังที่เขาต้องการ ลำไยต้องคอยประสาน ใบงานออกแบบให้ดี ร่วมกลุ่มร่วมสูงความเก่ง อย่าเร่งรีบไปนักซี บางคนสอนเดี่ยวจึงดี ใช้วิธีร่วมมือนะจ๊ะลำไย
ถึงคราวต้องคิดใคร่ครวญ เราควรใช้วิธีหลากหลาย สอนศิษย์ด้วยความตั้งใจ เขาจะได้เก่งและดี เด็กรักรักครูลำไย เรียนใหม่ให้เต็มศักดิ์ศรี คุณครูลำไยใจดี หนูมีความรักศรัทธา ครูขาครูขาครูลำไย ศิษย์รักครูลำไย